สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ เมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ เราก็ได้บังเกิดใหม่ เป็นลูกของพระเจ้าตลอดไป นิรันดร์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พระเจ้าทรงรักเรามากถึงขนาดที่เรียกเราว่า ลูกของพระองค์ โดยการสละชีวิตของพระองค์ ตายเพื่อเราบนไม้กางเขน แค่นั้นไม่พอ ทรงทำให้เราบังเกิดใหม่ เป็นลูกแล้ว ยังมาอาศัยอยู่ด้วยกันกับเรา ให้เวลากับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้อภัยต่อความผิดของเราทุกอย่าง เข้าใจเราทุกเรื่อง อยู่ฝ่ายเราเสมอ ปกป้อง คุ้มครอง ดูแลเรา ดั่งแก้วตาดวงใจ ด้วยพระองค์เองตลอดไปนิรันดร์ แล้วจะมีใครมาพรากเราจากสถานะลูกของพระองค์ได้เล่า ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงสองได้บอกว่า จงดูเถิด พระบิดาทรงโปรดประทานความรักแก่เราทั้งหลายเพียงไร ที่เราจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า และเราก็ได้เป็นเช่นนั้น เหตุที่โลกไม่รู้จักเราทั้งหลาย ก็เพราะเขาไม่รู้จักพระองค์ ท่านที่รักทั้งหลาย เดี๋ยวนี้ ขณะนี้ บนโลกนี้ ในโลกวิญญาณ เราเป็นลูกของพระเจ้าก็จริง เราก็ยังไม่สามารถเข้าใจว่าเป็นอย่างไร แต่เรารู้ว่าในเวลาที่พระองค์จะเสด็จมาปรากฏนั้น เราจะเป็นเหมือนอย่างพระองค์ ได้สวมร่างกายใหม่ที่เป็นขึ้นจากตาย เพราะว่าเราจะสามารถเห็นพระองค์จริงๆ อย่างที่พระองค์ทรงเป็นอยู่นั้น พระเจ้าอวยพระพรครับ